ค่ะพระธรรมไม่สาธารณะกับคนทั่วไปค่ะ
ค่ะแต่เราไม่รู้เลยนะคะว่าที่
หาเลย
เพราะว่าอยากจะหาคำตอบ
อยากจะหาคำตอบว่า
ว่าเราเกิดมาทำไม
อยากจะหาคำตอบว่าเราเกิดมาทำไม
เกิดมาทำไมแล้วใช้ชีวิตไปจนตายเพื่ออะไร
ครับ ก็เลย
ก็เลย
จะไปใช้ชีวิตที่
ที่คิดว่า
ที่คิดว่าในณจุดนั้น
มันเป็น น่าจะมีคำตอบให้เรา
น่าจะมีคำตอบให้เรา
ค่ะ
นะครับ ทีนี้นะครับก็คือก็เลยตัดสินใจไป ไปเรียกว่าที่เขาเรียกว่าเป็นแม่ชีใช่ไหมฮะ
ค่ะตอนแรกก็ไปปฏิบัติไปไปมาๆตอนที่ยังทำงานอยู่ค่ะ
อืม อืม
ตอนนั้นก็ออกมาทำเอก
ไปจนถึง
อ๋อ
ได้ขั้นไหน
บาลีบาลีได้ประโยคเจ็ดค่ะ
โอ้บาลี
กำลังเรียนประโยคแปด
โอ้โห
ค่ะแล้วก็แต่ว่า รู้ตัวว่าไม่ได้เข้าใจอะไรเลยค่ะเพราะว่าการเรียนในนั้นก็คือเรียนแบบท่องแล้วก็ไปสอบ
อืม
ท่องแล้วก็ไปสอบแล้วก็เอาความรู้ของเดิมมาต่อยอดแล้วก็สอบไปเรื่อยๆคล้ายๆชีวิตหมอเลยค่ะ
ไปจะใช้ชีวิตการเรียน
ค่ะใช่ เรียนเรียนแล้วก็สอบเรียนแล้วก็สอบ
ในอีกอีกอีกศาสตร์หนึ่ง
ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าขณะนี้พระพุทธศาสนากำลังเสื่อมจากความเข้าใจ
กำลังเสื่อม ด้วย
ค่ะ
อย่างชัดเจนเลยค่ะถ้าเราเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนะคะ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีเพื่อให้เราฟังและศึกษาตาม
ศาสตร์หนึ่งโอ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอมีโอกาสได้ฟังอาจารย์สุจินต์นะคะเท่านั้นนะคะ
้
มันเปิดโล่งเลยค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคำถามเยอะมากเลยตั้งแต่ตอนที่เราปฏิบัติ แล้วเราก็เข้าใจการปฏิบัติธรรมจริงๆอะผิดแล้วเราก็คิดว่ามันคือการปฏิบัติแล้วตอนนั้นที่ทำอยู่เนี่ยคำถามเยอะมากเลยค่ะซึ่ง เราจะไปถามใครก็ไม่มีใครตอบได้เลยค่ะ แล้วพอมาเรียนอภิธรรมก็นึกว่าจะได้คำตอบแต่ก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันคือการเรียนแบบท่อง พอมาได้ฟังคำอธิบายซึ่งอาจารย์สุจินต์ ตอนนั้นฟังอภิธรรมในชีวิตประจำวันนะคะก็โอ้โหอันนี้เราก็เรียนมาแล้วนี่โอ้เป็นอย่างนี้นี่หรออย่างเงี้ยค่ะเริ่มกระจ่างขึ้นเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ฟังท่านอาจารย์มาตลอดเลยค่ะ เลยทำให้ความรู้อภิธรรมเราเนี่ย มันมันเริ่มมันเริ่มได้ตีโจทย์แล้วค่ะว่าที่เราเรียนที่เราท่องมาแบบเนี้ยโอ้จริงๆมันเป็นอย่างนี้นะเกิดความกระจ่างขึ้นแล้วก็เนื่องด้วยว่า ได้มีโอกาสเรียนบาลีด้วยคราวนี้ก็ก็เลย
คุณหมอเห็นว่าเรียนบาลีไปจนถึงได้ขั้นไหน
อ๋อ บาลีบาลีได้ประโยคเจ็ดค่ะ
โอ้บาลี
กำลังเรียนประโยคแปด
โอ้โห
ค่ะแล้วก็เรียนประโยค
เก่งทีเดียว
แปดมาได้สอง มีอย่างเดียวเลยค่ะท่านอาจารย์ ต้องศึกษาพระธรรมและเป็นพระธรรมที่ ถูกต้องของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนแท้ๆค่ะ ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเลยค่ะที่จะทำให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตจริงๆค่ะแล้วเราก็จะรู้ว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยถ้าเป็นไปตามพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นชีวิตที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะแต่ถ้าไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัยที่ถูกต้องเนี่ย ความเห็นผิดและความโลภและอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยเต็มหัวใจเลยค่ะท่านอาจารย์แต่มันก็ขึ้นกับแต่ละบุคคลที่จะมีปุพเพกตปุญญาตามามากแค่ไหนด้วยค่ะ ถ้าเราได้มี
สัมเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจจริงๆเนี่ยนะทุกคนผ่านข้อเท็จจริงมาแล้วเนี่ยคุณหมอคิดว่า ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าขณะนี้พระพุทธศาสนากำลังเสื่อมจากความเข้าใจ
กำลังเสื่อม ด้วย
ค่ะ
อย่างชัดเจนเลยค่ะถ้าเราเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนะคะ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีเพื่อให้เราฟังและศึกษาตามเพื่อเกิดการขัดเกลากิเลสอกุศล ในขณะที่เราเกิดความอยาก ก็ระลึกได้ว่าเนี่ยอยากเป็นอกุศลนะ มันก็ยังดีกว่า ไปด้วยความอยากก็ไม่รู้ไปทำอะไรก็ไม่รู้แต่ทำทุกอย่าง
แล้วก็ แล้วก็ยังคิดว่าได้
ใช่ค่ะนั่นคือความเข้าใจผิด
ได้ ได้ญาณนะ
ค่ะ
แม้แต่การศึกษาที่บอกว่าเป็นพระอภิธรรมนะคะแล้วก็มีประกาศแล้วแต่จะให้กัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะเมื่อไม่เข้าใจธรรมะ
ใน ไม่เข้าใจเลยค่ะได้แต่ท่อง
ค่ะ
ค่ะ
ท่องแล้วก็ลืม
ท่องแล้วก็ลืมค่ะแล้วต้องกลับมาเปิดใหม่แล้วก็ท่องใหม่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพื่ออยากจะได้ใบประกาศหรือเปล่า
กะหาให้ผ่านชั้นปีที่หนึ่งไปเพื่อไปเรียนชั้นปีที่สองอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอได้จบครบแล้วเป็นยังไงคะ
ก็รู้สึกว่าความเข้าใจธรรมะถ้าไม่ได้ฟังด้วยความ ละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ได้เลยค่ะไม่เกิดความเข้าใจที่แท้จริงค่ะ มันแค่เป็นแค่หัวข้อที่จะต้องศึกษาที่จะต้องท่องจำเท่านั้นเองเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อเข้าใจแล้วอะ ต่างกันลิบลับเลยค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงได้ยินคำแล้วจำ
ค่ะ
และอยากจะได้ประกาศนียบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกใช่ไหมคะแต่ที่ถูกต้องก็คือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาให้สิ่งที่เคยถูกปกปิดไว้เปิดเผย
ค่ะ อันนั้นก็โลภะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เข้าใจถูกต้องว่า สิ่งนั้นคืออะไร
ค่ะ
มิฉะนั้นเราก็คงจะไม่ต้องพึ่งพระปัญญาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทีทีนี้นะก็คือเหมือนกับว่าเล่าให้เราฟังก่อนไปเบื้องต้น
ค่ะการที่ได้มีโอกาสเรียนแพทยศาสตร์บัณฑิตที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
โอ้ หมอรามา
ก็ถือว่า ตัวเองเนี่ย ไม่ได้ตัดสินใจเองแต่ว่าเป็นความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ที่จะให้เรียนแพทย์ทีนี้ เนื่องจากว่าเราไม่ทราบว่าเราอยากเรียนอะไรเราก็เลยเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ซะเลยค่ะแล้วมันก็ดันสอบติดเราก็เลยได้เรียนจนจบแล้วก็ตอนขณะที่เรียนแพทย์เนี่ยรู้เลยค่ะว่าชีวิตของนักศึกษาแพทย์เนี่ย ไม่มีเวลาเลยค่ะเพราะว่าต้องอ่านหนังสือแล้วก็สอบแล้วก็อ่านแล้วก็สอบ มีแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วพอจบออกมาก็ได้มีโอกาสไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลยะลาหนึ่งปีก็ ตอนที่ไปใช้ทุนปีแรกเนี่ยค่ะก็
ที่จังหวัด
ยะลาค่ะ
ยะลา ไปไกล
เพราะว่าจับฉลากไม่ได้
อ๋อครับ
รอบสองได้ที่ยะลาเพราะว่าแพ็คกับเพื่อนไปด้วยกัน แต่ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่า สถานการณ์ทางภาคใต้ก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ
อ๋อครับ
ประมาณปีสี่สิบค่ะ แล้วก็ได้ไปอยู่ที่นั่นเนี่ย รู้สึกว่าชีวิตมันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเอาแต่เรียนเรียนเรียนสอบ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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วพอไปเป็นแพทย์จริงๆเนี่ย มันคนละแบบก็คือเอาละต้องอยู่เวรต้องรักษาคนไข้ แล้วก็อยู่เวรแล้วก็รักษาคนไข้ คือชีวิตมันก็จะซ้ำๆเดิม ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแล้วค่ะว่า แต่ละวันเนี่ยทำไมมันซ้ำเดิมจัง ตื่นมาก็แปรงฟันท่านี้ทานข้าวท่านี้ แล้วก็ไปตรวจคนไข้ท่านี้ เดิมหมดเลยค่ะ แล้วก็เลยมีคำถามกับตัวเองว่า แล้วชีวิตของคนเราเนี่ยเกิดมามีแค่นี้หรอ ที่จะต้องดำเนินตามกันเหมือนกันทุกคนก็คือเกิดมาแล้วก็เรียน เรียนหนังสือจบ ก็ทำงาน ทำงาน แล้วก็แต่งงาน มีลูกมีเต้า แล้วชีวิตมีแค่นี้หรอ คือถามตัวเองแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบอะค่ะ จนกลับมาเรียน กุมารแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อีกสามปี
กลับมา
ค่ะ กลับมากรุงเทพค่ะ
เรียน เรียนเป็นหมอเด็กนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อุ้ยช่วงนั้นก็ หนักเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเข้าสู่การเรียนเหมือนเดิม แล้วก็เจอภาวะของความกดดันค่อนข้างเยอะ คราวนี้เราเป็น resident แล้ว ไม่เหมือนนักศึกษาแพทย์แล้ว ความรับผิดชอบเยอะขึ้นเยอะมาก แต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ก็ได้ประสบการณ์ของการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่การดูแลเด็กก็จะได้เรื่องของจิตวิทยาเข้ามาด้วยตรงนี้ค่ะ แล้วก็
อ๋อคุณหมอก็คือมาเป็นแพทย์ประจำบ้านที่ที่จุฬาอ๋อครับ
ที่จุฬาค่ะ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ศึกษาพระธรรมนะคะ แต่ว่าเริ่มสนใจแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นมากเพราะว่า ต้องเรียนต้องสอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วพอจบมาจริงๆคราวนี้ล่ะ ก็มีเวลาเยอะขึ้น เพราะว่ากลับมาทำงานต่อที่โรงพยาบาลรถไฟ มาใช้ทุนของเขาอะค่ะ เสร็จแล้วก็ รู้สึกเลยว่า ทำไมเราต้องมีชีวิตอยู่แค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มไปเรียนแพทย์ทางเลือกก็คือเรียนฝังเข็ม แล้วก็คราวนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยตรงกับเรา เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ยา แล้วก็ไม่ค่อยอยากใช้ยากับเด็ก หลังจากนั้นก็คือเริ่มผันตัวเองมาทำเรื่องของแพทย์ทางเลือก แล้วพอเราได้ศึกษาแพทย์ทางเลือกเยอะขึ้น แล้วก็มีเวลาศึกษาพระธรรมด้วย แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือได้บังเอิญไปเจอกับแม่ชีท่านหนึ่ง ท่านก็แนะนำเรื่องของการปฏิบัติธรรมที่เราก็สนใจอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ตอนนั้นก็คือ ตามๆเขาไป แล้วเขาให้ไปที่วัดที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ไปเจอท่านเจ้าอาวาส แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมตั้งแต่นั้นมาอีกไม่กี่ปีค่ะ ก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากศึกษาพระธรรมเยอะๆจัง อยากปฏิบัติธรรมเยอะๆจัง ด้วยความอยากค่ะ แล้วก็เลย ขอสละการทำงานที่โรงพยาบาล
คุณหมอฮะตอนนั้น
แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามจึงจะชื่อว่าพุทธบริษัท เพราะฉะนั้นก็มีพุทธบริษัทเนี่ยค่ะฝ่ายบรรพชิตคือภิกษุนะคะในสมัยพุทธกาลก็มีภิกษุณีด้วยเพราะเหตุว่าแม้ผู้หญิงที่ได้สะสมมาที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์มีในสมัยนั้นจึงทรงอนุญาตให้ผู้หญิงเนี่ยค่ะได้บวชเป็นภิกษุณีแต่ก็เห็นว่า จะไม่ได้ทำให้พระศาสนายั่งยืนนะคะก็ทรงจำกัดข้อบัญญัติต่างๆที่จะทำให้ภิกษุณีเนี่ยค่อยๆหมดไป เพราะว่าแม้ว่าไม่ใช่ภิกษุณีนะคะแต่ผู้หญิงก็สามารถที่จะฟังธรรมะเข้าใจธรรมะรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันได้ไม่ว่าหญิงหรือชายที่เป็นคฤหัสถ์เนี่ยค่ะที่รู้ตัวเองนะคะว่าไม่สามารถที่จะสละเพศคฤหัสถ์ไปสู่การขัดเกลาอย่างยิ่งตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ว่าเพศต่างกันเพราะฉะนั้นการขัดเกลากิเลสในเพศภิกษุเนี่ยต้องเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยขัดเกลายิ่งนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่รู้ว่าสามารถจะฟังธรรมะเข้าใจได้ เป็นถึงพระ โสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีต่อเมื่อใดนะคะบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์จึงต้องสละเพศคฤหัสถ์เพราะไม่สามารถที่จะอยู่อย่างคฤหัสถ์ได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเพศบรรพชิตเนี่ยค่ะเป็นเพศสูงสุด เพราะเหตุว่าสามารถที่จะขัดเกลากิเลสได้ถึงความเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพุทธบริษัทต้องไม่ลืมนะคะมีต่างกันเป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์เพราะฉะนั้นในครั้งพุทธกาลนะคะคฤหัสถ์ที่ได้ฟังธรรมะรู้แจ้งอริยสัจธรรมมีนะคะโดยที่ว่าไม่ต้องสละเพศคฤหัสถ์ไม่ต้องไปทำ พยายามที่จะทำอะไรซึ่งไม่สามารถจะเข้าใจสิ่งที่มีในขณะนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รักษาศีลนะคะเพียงห้าหรือบางคนอาจจะสองสามหรืออะไรก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย แต่ถ้ามีอัธยาศัยที่จะสะสมยิ่งกว่าห้า ต้องเข้าใจธรรมะค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยากมีศีลมาก แล้วก็เพื่อที่จะได้อานิสงส์เพราะได้ทราบว่าบางคนเนี่ยนะคะ รักษาศีลมากเพราะทราบว่ามีอานิสงส์มากโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงก็คิดว่าผลอานิสงส์ก็คือว่าจะเป็นผู้ที่สวยงามนะคะมีหลายเหตุค่ะที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องบวชเพราะว่าสมัยนี้ไม่มีนะคะแต่ว่ารักษาศีลห้าแต่ก็มีผู้ที่ คิดว่าเขาสามารถที่จะขัดเกลากิเลสได้มากกว่าห้า โดยการที่เขารักษาเป็นศีลแปดหรือศีลสิบแต่ต้องไม่ลืมค่ะ ต้องเข้าใจพระธรรมไม่ใช่ว่าเพราะอยากหรือเพราะคิดว่าห้าน้อยไปเอาแปดหรือเอาสิบแต่เพื่อที่จะเพิ่มกิเลสไม่ใช่ขัดเกลากิเลสเพราะว่าการรักษาศีลนะคะไม่ต้องบอกใครก็รักษาได้ใช้คำว่าสมาทานขณะใดก็ตามจิตที่มีความเข้าใจธรรมะแล้วก็คิดที่จะละเว้นทุจริต ก็เป็นการวิรัตด้วยปัญญาที่เห็นโทษของ อกุศลที่มากนะคะเพราะฉะนั้นพุทธบริษัทเนี่ยค่ะจะมีมากกว่าสองเพศไม่ได้
ค่ะ
คือมีเพศบรรพชิตกับเพศคฤหัสถ์ จะรักษาศีลกี่ข้อก็เป็นคฤหัสถ์ไม่สามารถที่จะเป็นเพศบรรพชิตได้เพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจว่าถ้ามีความเข้าใจถูกต้องนะคะเป็นเรื่องขัดเกลากิเลสไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราอยากให้เขานับถือหรือว่าอยากให้เขารู้ว่าเราเป็นผู้ที่มีศีลนะคะนั่นคือไม่มีการละคลาย คุณหมออาจจะรักษาศีลได้มากกว่าห้าถ้ารู้พระวินัย
ค่ะ
และเห็นว่าความประพฤติทางกายทางวาจาอย่างไรเหมาะดีนะคะก็รักษาไปไม่มีใครว่าไม่ต้องไปนับว่าเอ๊ะวันนี้เรามีศีลเท่าไหร่มากกว่าแปดมากกว่าสิบก็ได้โดยที่ว่าเป็นการขัดเกลาเพราะฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดไงเป็นไปเพื่อละต้องไม่ลืม ขัดเกลากิเลสไม่ว่าในเพศไหน แต่ว่าต้องรู้ว่าเราเป็นใคร เมื่อไม่ใช่ภิกษุเพราะสมัยนี้ไม่มีภิกษุณีนะคะก็จะมีแค่ภิกษุกับสามเณร ซึ่งก็เป็นเพศที่ ตามพระภิกษุคือมีชีวิตที่เหมือนอย่างผู้ที่สงบแต่ว่าเป็นเชื้อสายของผู้สงบจึงเป็นสามเณร มีสามเณรกับพระภิกษุสำหรับคฤหัสถ์จะศีลเท่าไหร่ก็ตามจะนุ่งขาวห่มขาวหรือใส่ดำใส่ขาวอะไรก็ตามแต่ค่ะก็เป็นคฤหัสถ์
ท่านอาจารย์ครับหมายความว่าแม่ชีเนี่ยก็คือคฤหัสถ์ปกตินะครับ
แน่นอนค่ะแต่ว่า
ไม่ใช่บรรพชิต
จะเป็นได้ยังไงคะ
ครับ
ในเมื่อถ้าเป็นบรรพชิตเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นภิกษุณีซึ่งยุคนี้สมัยนี้ไม่มีและไม่มีก่อนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะมีภิกษุณีได้เพราะว่าวางกฎไว้เคร่งครัดมากในการที่จะเป็นภิกษุณี การบวชจะบวชมากๆอย่างพระภิกษุก็ไม่ได้อุปัชฌาย์จะบวชได้ปีเท่าไหร่เนี่ยก็กำหนดไว้เลยนะต้องศึกษาพระวินัยให้ละเอียดจะรู้ได้นะคะว่ายุคนี้ไม่มีภิกษุณี เพราะฉะนั้นมีคฤหัสถ์ที่แล้วแต่ใจสมัครที่จะขัดเกลากิเลสด้วยการประพฤติอย่างไรจะรักษาศีลแค่ไหนก็ไม่ใช่เรื่องที่จะประกาศให้ใครรู้แต่ว่าเข้าใจว่านะคะการขัดเกลากิเลสจะทำให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลก ก็เลยมีผู้ที่อยากจะมีเครื่องหมายให้คนอื่นรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างชาวโลกทั่วๆไปโดยการนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลและสมัยโน้นก็อยู่ในบ้านก็ได้ ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะเพราะเป็นเรื่องขัดเกลาทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเข้าใจผิดคิดว่าบวชเป็นเพศบรรพชิตก็ผิด
ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับถ้าตามพระธรรมวินัยเนี่ยสรุปชัดได้ไหมครับว่าถ้าเป็น ผู้หญิงเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะเป็นบรรพชิตได้ คือไปบวชเป็นภิกษุณีก็ไม่ได้แล้วเพราะไม่สามารถจะบวชได้นะครับโดยพระวินัยนะครับที่มีสงฆ์สองฝ่ายแล้วก็มี รายละเอียดอะไรอีกมากซึ่งชัดเจนว่าไม่มีภิกษุณีแล้วในยุคนี้นะครับแล้วก็การที่เรียกว่าขอใช้คำชาวบ้านว่าไปบวชเป็นชีเนี่ยก็ไม่ใช่บรรพชิต
และก็ไม่ใช่บวช
นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่บวชใช่ไหมไม่ได้บวชเป็นเพศบรรพชิต
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอแล้วตอนนั้นคุณหมอเข้าใจว่าไง
เข้าใจผิดเลยค่ะ
ตอนนั้นนะที่จะไปบวชชีเนี่ย
เข้าใจว่า
บวชชีแบบที่เราพูดกันนะ
ใช่ค่ะคือตอนนั้นนะคะหนูต้องการแค่ว่า ไม่ต้องทำงานแล้วก็ศึกษาพระธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้ถึงความรู้ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนค่ะคิดว่าถ้าจะทำแบบนี้ได้ก็คือต้องเข้าวัด อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความตั้งใจตอนแรกที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
ค่ะ ค่ะไม่มีความรู้อะไรเลยคิดเอง
ค่ะ
ไม่ตรงตามพระธรรมวินัย
แล้วคิดว่าแม่ชีคือใครตอนนั้น
ก็คิดว่าเป็นนักบวชเลยค่ะตาม
คิดว่าเป็นนักบวช
หลายๆคนที่เข้าใจกันค่ะ
เพราะใช้คำว่าบวชชี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นคุณหมอก็คิดว่าเป็นนักบวชที่เป็นแม่ชี
เป็น ชีค่ะ
ที่ผิดนะคะก็คือว่าต่างคนควรจะมีอิสระในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยจะ ห้าบ้างหกบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่อัธยาศัยซึ่งการขัดเกลาละคลายกิเลสเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกใครเลยทั้งสิ้นไม่ใช่ไปเรียกร้องสถานะหนึ่งสถานะใดเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจพระธรรมวินัยนะคะ ตนเองเข้าใจผิดว่าเป็นนักบวชก็พยายามที่จะมีกฎเกณฑ์ตามพระภิกษุซึ่งไม่ถูกต้องเพราะเหตุว่า ไม่ใช่ภิกษุจะตั้งกฎเกณฑ์อย่างไรก็ไม่ใช่บรรพชิตหรือว่า พุทธบริษัทที่เป็นฝ่ายบรรพชิตเพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจถูกนะคะก็จะไม่มีการไปทำให้พระวินัยผิดเช่นไปให้พระภิกษุเนี่ยมาบวชให้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของภิกษุที่จะไปบวชเพราะเหตุว่าบวชต้องเป็นบรรพชิตไม่ใช่ว่าเป็นคฤหัสถ์ที่เพียงรักษาศีล เพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่ค่ะเป็นความคลาดเคลื่อนจากการที่
แต่ว่า รู้ตัวว่าไม่ได้เข้าใจอะไรเลยค่ะเพราะว่าการเรียนในนั้นก็คือเรียนแบบท่องแล้วก็ไปสอบ
อืม
ท่องแล้วก็ไปสอบแล้วก็เอาความรู้ของเดิมมาต่อยอดแล้วก็สอบไปเรื่อยๆคล้ายๆชีวิตหมอเลยค่ะ
ไปจะใช้ชีวิตการเรียน
ค่ะใช่ เรียนเรียนแล้วก็สอบเรียนแล้วก็สอบ
ในอีกอีกอีกศาสตร์หนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่าพอมีโอกาสได้ฟังอาจารย์สุจินต์นะคะเท่านั้นนะคะ
โอ้
มันเปิดโล่งเลยค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคำถามเยอะมากเลยตั้งแต่ตอนที่เราปฏิบัติแล้วเราก็เข้าใจการปฏิบัติธรรมจริงๆอะผิดแล้วเราก็คิดว่ามันคือการปฏิบัติแล้วตอนนั้นที่ทำอยู่เนี่ยคำถามเยอะมากเลยค่ะซึ่ง เราจะไปถามใครก็ไม่มีใครตอบได้เลยค่ะ แล้วพอมาเรียนอภิธรรมก็นึกว่าจะได้คำตอบแต่ก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันคือการเรียนแบบท่อง พอมาได้ฟังคำอธิบายซึ่งอาจารย์สุจินต์ ตอนนั้นฟังอภิธรรมในชีวิตประจำวันนะคะก็โอ้โหอันนี้เราก็เรียนมาแล้วนี่โอ้เป็นอย่างนี้นี่หรออย่างเงี้ยค่ะเริ่มกระจ่างขึ้นเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ฟังท่านอาจารย์มาตลอดเลยค่ะ เลยทำให้ความรู้อภิธรรมเราเนี่ย มันมันเริ่มมันเริ่มได้ตีโจทย์แล้วค่ะว่าที่เราเรียนที่เราท่องมาแบบเนี้ยโอ้จริงๆมันเป็นอย่างนี้นะเกิดความกระจ่างขึ้นแล้วก็เนื่องด้วยว่าได้มีโอกาสเรียนบาลีด้วยคราวนี้ก็ก็เลย
คุณหมอเห็นว่าเรียนบาลีไปจนถึงได้ขั้นไหน
อ๋อ บาลีบาลีได้ประโยคเจ็ดค่ะ
โอ้บาลี
กำลังเรียนประโยคแปด
โอ้โห
ค่ะแล้วก็เรียนประโยค
เก่งทีเดียว
แปดมาได้สองสามปีเพราะสอบไม่ผ่านสักที
อืม
<laughs> ค่ะแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าข้อสำคัญคือการได้เรียนบาลีเนี่ยค่ะแต่ตอนได้เรียนบาลีเนี่ยคือเข้าใจอภิธรรมแล้วนะคะลึกซึ้งมากเลยค่ะบางทีแบบคำบาลีน้ำตาไหลเลยค่ะ
ยากมาก อืม อืม
จริงๆค่ะ
เอาตอนนั้นหมายความว่าเข้าใจ
เข้าใจอภิธรรมด้วยก็คือได้เรียนบาลีเพิ่มเข้าไปไงคะ
อ๋อ อ๋อ
ชีวิตก็ก็ดีค่ะที่ได้มีโอกาสได้เรียนพระธรรม
ตอนนั้นได้ฟังธรรมะของมูลนิธิแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
ฟังอาจารย์แล้ว
เพราะฉะนั้นความรู้ภาษาบาลีก็ทำให้เข้าใจ
จึงเป็นประโยชน์เมื่อมีความเข้าใจธรรมะ
ชัดเจน ค่ะ
ค่ะ
มาฟังตอนไหนคะคุณหมอ
ฟังเมื่อได้
คุณหมอมาเจอธรรมะได้ไง
ได้เรียนอ๋อตอนนั้นหาในอินเทอร์เน็ตค่ะหาคำว่าอภิธรรมแล้วก็เจอชื่ออาจารย์ขึ้นมาอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเขตก็เปิดเข้าไปฟังเลย
แทรกนิดนึงนะคุณหมอขัดจังหวะนิดนึงเอาแล้วแม่ชีใช้พวกเอเครื่องมือพวกนี้ได้เหรอ
ค่ะ อ๋อก็มีอยู่แล้วมีคอมพิวเตอร์เองอยู่แล้ว
ใช้อินเทอร์เน็ตใช้อะไรบ้าง อ๋อ
เหมือนคฤหัสถ์แต่
เหมือนคฤหัสถ์
เข้าใจว่าตัวเองเป็นบรรพชิต
ไม่แต่ในในหมายว่าตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
คือซ้อนเข้าไปอีกทีไงครับว่าเข้าใจผิดว่าเป็นนักบวช
อ่าค่ะ
และถ้าเป็นนักบวชแต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบคฤหัสถ์ในบางส่วน
ก็ค่ะ ก็เอามาช่วยในการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะก็ก็
ครับ แต่จริงๆก็คืออุบาสิกาธรรมดา
วาสิกาไม่ผิดอะไร
ค่ะ
แต่ไม่ใช่อุบาสิกาในพระธรรมวินัยเพราะไม่ได้เข้าใจพระธรรม
ไม่ผิดไม่ผิดแต่เข้าใจผิดไง ใช่
ค่ะ
อืม
เพราะตอนนั้นไม่มีความรู้ค่ะ
ต้อง อันนี้ให้ชัดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่อุบาสิกาในพระธรรมวินัยเพราะยังไม่ได้
ไม่ได้เข้าใจพระ
ไม่ได้
เข้าใจธรรมะ
ธรรม
นะครับ ประทานโทษนะคิดว่าเป็นนักบวชเนี่ยอยู่กี่ปี ตอนที่บวชตอนนั้นก็คิดว่าเป็น
อ๋อ หลังจากที่
แม่ชีเป็นนักบวช ก็คิดอย่างนี้มาจนเมื่อไหร่ที่
ค่ะ
เริ่มรู้ว่าเอ๊ะเราไม่ใช่นักบวชซะแล้ว
ความ ค่ะความจริงนะคะตั้งแต่เริ่มบวชมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนักบวชเท่าไหร่ค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีนิสัยกระโดกกระเดกไม่ค่อยสำรวมอะค่ะแต่ว่า
แต่อยากบวช
อยากบวชเพราะว่าอยากมีเวลาที่ไม่ต้องทำงานแล้วก็มาศึกษาพระธรรมไงคะ
ค่ะ โดยไม่ทราบว่าไม่ต้องบวชก็ศึกษาธรรมะ
ใช่ตอนนั้น
อืม
ได้
ไม่มีความรู้แบบนี้เลยค่ะ
ตอนนั้นไม่มีความรู้อย่างนั้น อืม
แต่ว่าเนื่องด้วยทุกคนเห็นเราเป็นแม่ชีเขาก็ยกย่องเราว่าเป็นนักบวชแต่ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นนักบวชสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสำรวมนิสัยก็จะกระโตกกระตากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม คุณหมอครับตอนที่คุณหมอ เรียกว่าเป็นเป็นแม่ชีอยู่อะพูดพูดภาษาง่ายๆนะเป็นแม่ชีอยู่เนี่ยมุมมองของ คนทั่วไป ประชาชนทั่วไปเลยแต่ที่เขามองเราเนี่ยเขามองเราไว้ไหนเท่าที่คุณหมอจะสะท้อนเอาไว้เห็นได้
ค่ะ มันจะ ค่ะมันจะเป็นภาพเหมือนที่เมื่อก่อนเราก็มองแม่ชีเข้าไปเหมือนกันว่าเป็นนักบวชอยู่วัดปฏิบัติธรรมศึกษาพระธรรมพอเข้าไปอยู่จริงๆแล้วอ่ะเรา
อืม
มีความคิดในใจว่าแค่เปลี่ยนชุดแล้วมันจะกลายเป็นนักบวชเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะ คือแรกๆหนูยังไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนักบวชเท่าไหร่นะคะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าการบวชชีดึงเราจากชีวิตที่เราต้องทำงานหาเงินเป็นประจำทุกวันออกมาได้
อืม
ค่ะแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบที่ใกล้ชิดพระธรรมได้ปฏิบัติธรรมตามความเข้าใจของตัวเองตอนนั้น
เพื่อที่จะค้นหาคำตอบว่า
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะชีวิตคืออะไรอะไรนั่นใช่ไหมครับ
ก่อนหน้าที่จะได้ฟังท่านอาจารย์จนเข้าใจนะคะก็จะ
ครับครับ
ทำเหมือนเหมือนกันตื่นเช้ามาก็ ทำวัดสวดมนต์แล้วก็ไปคือตัวเองไม่ต้องเข้าครัวเหมือนแม่ชีคนอื่นก็
เพราะเป็นแม่ชีมาสิบปีแล้วก็ได้มาเจอความจริง
มีอย่างเดียวเลยค่ะท่านอาจารย์ ต้องศึกษาพระธรรมและเป็นพระธรรมที่ ถูกต้องของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนแท้ๆค่ะ ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเลยค่ะที่จะทำให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตจริงๆค่ะแล้วเราก็จะรู้ว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยถ้าเป็นไปตามพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นชีวิตที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะแต่ถ้าไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัยที่ถูกต้องเนี่ย ความเห็นผิดและความโลภและอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยเต็มหัวใจเลยค่ะท่านอาจารย์แต่มันก็ขึ้นกับแต่ละบุคคลที่จะมีปุพเพกตปุญญาตามามากแค่ไหนด้วยค่ะ ถ้าเราได้มีโอกาสช่วย หนูก็ช่วยเต็มที่แล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เริ่มเข้าใจพระธรรมแล้วก็จะคิดเหมือนกันเลยค่ะว่า สิ่งที่ควรกระทำมากที่สุดคือการศึกษาพระธรรมที่ถูกต้อง เพื่อชีวิตประจำวันในทุกๆวันเราจะได้เกิดการสะสมกุศลและอกุศลเพิ่มขึ้นค่ะ
ตรงใจของทุกคนนะที่ได้มาสู่มูลนิธิค่ะทุกคนก็มีความเห็นประโยชน์อย่างยิ่งของการที่ได้เข้าใจถูกในพระธรรมวินัยเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยดำรงความถูกต้องไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็ได้คุยกับคุณหมอก่อนหน้านี้มาฮะว่าคือการที่ผู้หญิงเขาคิดที่จะไปบวชเป็นแม่ชีเนี่ยครับก็คงจะมีหลายสาเหตุแล้วแต่แต่ละคน
ค่ะ
ส่วนของคุณหมอเนี่ยก็คือ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่คิดว่าอยากจะไป ค้น คำตอบว่าชีวิตคืออะไร
ค่ะ
นะครับตกลงสรุปตรงนี้ก่อนว่าสิบปีที่ตอนที่ยังไม่ได้ฟังพระธรรมที่ไปเป็นแม่ชีนะกี่ปีก็แล้วแต่ตอนนั้นนะ
ค่ะ
ได้คำตอบไหม
ไม่ได้ค่ะ
และตอนนี้ได้คำตอบจากพระธรรมว่า
ได้เลยค่ะ
ว่าชีวิตคืออะไร ต้องตอบคำถามแรกของเราก่อน
เกิดมาเพื่อที่จะสั่งสมปัญญาเจริญปัญญาความเข้าใจ จนในที่สุดเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสอกุศลนั่นแหละค่ะ
มันจะเข้าใจ ได้อย่างไร
ฟังพระธรรม
และจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรเป็นพระธรรม
ต้องสะสมเลยค่ะ ต้องมีกัลยาณมิตรค่ะ
ท่านอาจารย์ก็เห็นชัดนะครับว่าการสะสมของคุณหมอเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ยินได้ฟังพระธรรมแม้สะสมมาเหมือนกันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เลยท่านอาจารย์
ค่ะจนกว่าจะได้ฟังคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้
จนกว่า ครับ
ไม่ใช่คำของคนอื่น
ซึ่ง รายการก่อนหน้านี้ที่เราได้คุยกับคุณ ป่ายนะครับที่ท่านเป็นชาวพม่าที่มาทำงานเมืองไทยเนี่ย ก็เห็นเลยชัดเหมือนเช่นกันนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นพม่าเป็นคุณหมอหรือเป็นคนต่างชาติที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย สะสมมา ดีจริงแต่ถ้าไม่เจอพระธรรมเนี่ยรู้เองไม่ได้ครับท่านอาจารย์ก็รู้สึกเห็นความลึกซึ้งของพระธรรมว่าให้สะสมมาดีแค่ไหนก็เข้าใจเองไม่ได้กราบเรียนท่านอาจารย์ตรงนี้
ค่ะเพราะธรรมะลึกซึ้งอย่างยิ่ง ฟังแล้วจะรู้ได้ว่าไม่ใช่ใครที่สามารถจะกล่าวคำต่างๆนี้ได้เลย ยิ่งฟังยิ่งลึกซึ้งนะคะคุณหมอพูดว่าตะลึง ใช่ไหมคะที่ได้เข้าใจขึ้นไม่ใช่เฉพาะคุณหมอค่ะคนที่จากที่ไม่รู้เรื่องและเข้าใจผิดเนี่ยพอได้ฟังความจริงว่าลึกซึ้งอย่างนี้ตะลึงเมื่อวานนี้ที่สนทนาธรรมกันนะคะพอฟังเสร็จก็มีคนบอกว่าตะลึง Amazing จริงๆค่ะ
ชาวต่างประเทศเมื่อวันเสาร์เมื่อวานอ๋อครับ
คือ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่เองจะได้ยินคำนี้บ่อยขึ้นนะคะเพราะเขาเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าไม่ใช่ธรรมดา ลึกซึ้งอย่างยิ่งเกินวิสัยที่ใครสามารถที่จะคิดเองได้แต่พอได้เข้าใจนะคะไม่มีอะไรเปรียบได้เลยกับคุณค่าที่ได้มีความเห็นถูกซึ่งจะสะสมต่อไปที่จะไม่ผิดต้องเป็นผู้ตรงนะคะพร้อมด้วยบารมีทั้งสิบเพราะว่าถ้าใครคิดว่าพระพุทธศาสนาง่าย แค่คำนี้ค่ะไตร่ตรองหรือเปล่า ว่าค้านกับคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเมื่อได้ตรัสรู้ว่าธรรมะลึกซึ้ง ยากที่จะเข้าใจได้เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าสามารถเข้าใจได้ไม่ยากเลย เขาไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาคิดว่าสิ่งที่ง่ายนั่นนะหรือคะคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ถ้าคิดถึงบารมีที่ได้ทรงบำเพ็ญและคำที่พระองค์ตรัสหลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว เขาต้องไตร่ตรอง คำพูดนั้น ดึงพระศาสนาลงมา สู่สิ่งที่เหมือนกับ ไม่ยาก ที่จะรู้ความจริงเป็นพระโสดาบันบางคนบอกในชาตินี้ ค่ะเป็นไปได้ยังไง
ท่านอาจารย์คะพระธรรมไม่สาธารณะกับคนทั่วไปค่ะ
ค่ะแต่เราไม่รู้เลยนะคะว่าที่มูลนิธิมีการเผยแพร่ทุกทางนะคะมีคนที่ได้ฟังธรรมะหลากหลายมากซึ่งถ้าเราไม่ได้พบเราจะไม่รู้เลย
ค่ะ
ค่ะว่าเขาเนี่ยได้ฟังมากี่ปี
ค่ะ
บางคนจำวันเดือนปีแม่นมากนะคะเหมือนอย่างคุณป่าย วันแรกที่ได้ฟัง เวลาเท่าไหร่ เขาจำได้เพราะเขาได้เริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ว่านะคะพอเปิดครั้งแรกเนี่ยขัดเคืองใจมากเพราะได้ยินคำว่าพระภิกษุในธรรมวินัย
ค่ะ
ไม่รับและไม่ยินดีในเงินและทองเพราะตลอดชีวิตของเขาพระรับเงินทองตลอด
เงิน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ ขัดใจนะคะ
ค่ะ
แต่ในวันนั้นนะคะเขาก็หลังจาก ปิดเครื่องไป
ค่ะ
สามครั้งครั้งแรกห้านาที
ห้านาทีค่ะ
เห็นไหมคะยังฟังใหม่เพราะเขาสะสมมา
โอ้ ค่ะ
ที่จะรู้ว่า พูดแค่นี้ แล้วก็กล่าวอย่างนี้จะมีอะไรอีก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ
ฟังอีกขัดืเคืองใจอีกเพราะไม่พร้อมที่จะรู้ว่าพระธรรมวินัยจริงๆเนี่ยนะคะจากการที่ทรงตรัสรู้และรู้หนทางที่จะขัดเกลากิเลสซึ่งมีมากมหาศาลเนี่ยไม่สามารถที่จะหมดสิ้นไปได้โดยรวดเร็วเพราะพระองค์เองยังต้องทรงบำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่
ม
เพราะฉะนั้นก็ทรงแสดงความลึกซึ้งให้เขาได้เริ่มตะลึงใช่ไหมคะหลังจากที่ฟังครั้งที่สามนี่ยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ครั้งที่สองนี่ปิดอีก
ปิดอีกแล้วก็เปิดอีก
ค่ะเห็นไหมคะแต่ปัจจัยที่สะสมมาที่จะรู้ว่าความจริงคืออะไรอะไรถูกอะไรผิดต้องไตร่ตรองต้องคิดไม่ใช่ว่าฟังข่าวแล้วก็เชื่อโดยที่ว่าผิดก็ไม่รู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้ฟังแล้วนะคะก็ต้องดูว่าต่อไปจะพูดว่าอะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จึงเปิด YouTube ใช่ไหมคะ
แล้วก็เปิดมาตลอด
ใช่ค่ะเปิด
ค่ะฟังอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามในวันเดียว สามครั้ง และสามารถจะเห็นความต่าง ค่ะและเริ่มเป็นวันที่เขารู้ว่าเขาได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า